มาทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาแต่งหน้ากันแบบขำๆเนาะแบบว่างๆอะไรอย่างนี้คือช่วงนี้อันติดไออีแอป TikTok มากคือมันมีอีฟิลเตอร์อยู่ฟิลเตอร์หนึ่งที่มันเป็นฟิลเตอร์แบบยอดฮิตเลยเนาะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยอะจากเราที่แบบเบื่อเบื่อการแต่งหน้าอะไรเงี้ยพอเห็นลุค พอเห็นลุคนี้แล้วแบบเอ้ยอยากแต่งตามเลยนะนั่นก็คือฟิลเตอร์ผงชูรสเป็นเห็ดล้อเล่นล้อเล่นฟิลเตอร์ที่ชื่อว่า Go Look คือมันเป็นฟิลเตอร์ที่จะมาพร้อมกับเพลง Build a Bitch เดี๋ยวเราขอแคปหน้าจอไว้ก่อนจะดูเป็น reference นะ เรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่าเฮ้ยอันนี้คือแบบไม่ได้แต่งหน้ามานานมากแล้วก็ไม่รู้ว่าจะแต่งได้หรือเปล่าด้วยนะความเป็นผิวคืออันรู้สึกว่าถึงเขาจะเป็นฟิลเตอร์แต่มันยังดูเหมือนแบบเป็นผิวอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะลงเป็นรองพื้นตัวนี้นะคะของ L'Oreal นะ รู้สึกว่าเหมือนจะขาวกว่าหน้านิดนึงแต่ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะน่าจะได้อยู่ ลอยไหมอ่ะเดี๋ยวเราก็ contour อยู่ดีเนาะ จังหวะนี้ไม่ลงคอก็คืออยู่ไม่ได้แล้วนะ คือถ้าเราแต่งอายแชโดว์ที่มันเป็นโทนสีเข้มอ่ะมันจะยิ่งทำให้อีร่องใต้ตาตรงเนี้ยมันดูยิ่งชัดขึ้นนะคะเลยจะต้องแบบปกปิดเยอะนิดนึงนะคะก็จะใช้เป็นตัวนี้นะ L'Oreal Infallible Full Wear อันนี้ก็คือใช้มา สามสี่ แท่งแล้วอะคือมันแน่นมากเลยนะคือบอกเลยว่ามันหนาแต่ว่าใต้ตาเรามันดำมากจริงมันไม่มีตัวไหนเอาอยู่เลยนะ ลงไปลงมาก็คือทั้งหน้าแล้วนะเหมือนลงรองพื้นอีกชั้นนึงเลยอะ ก่อนที่หน้าจะลอยไปกว่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะมา shading นะของ Maybelline รุ่น Fit Me นะคะเป็นสีที่เข้มที่สุดนะจากรูปก็คือหน้าเราจะต้องแบบเป็น V เนาะมันก็จะลงเฉดแบบปัดลงมาอย่างนี้เลย แก้มมันจะมีความแบบส้มๆแดงๆเนาะแต่อันจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ Cream Blush Can Make นะคะเบอร์สิบหกสีมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะมันก็จะลงช่วงหน้าแก้มเนาะ แป้งก็เดี๋ยวจะใช้เป็นอันนี้นะคะ ตาเนี่ยมันจะออกน้ำตาลทองทองแต่ว่ามีความเป็นแบบทิ้นสีส้มๆนิดนึงนะคะแต่จะใช้เป็น palette นี้ละกันอันนี้เป็นของ โอ ดี บี โอ อันซื้ออันนี้มาในราคาหนึ่งร้อยเก้าบาทเฮ้ยโคตรถูกอะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยสีมันก็น่ารักดีนะแล้วก็ราคาถูกมากอีกอย่างหนึ่งคือเนื้อก็ค่อนข้างดีเลยนะเริ่มแรกใช้สีนี้ก่อนนะคะสีเป็นสีเบจ เห็นความต่างไหมวะเดี๋ยวอันจะลงเป็นสีนี้ก่อนนะคะแบบบางๆดูก่อนว่ามันจะแดงไปเปล่าวะ การแต่งตาในลุคนี้ก็คือมันจะแอบเฉียงขึ้นนิดนึงใช่ปะอันก็จะแบบวิงวิงขึ้นไปหมุนหมุนแล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้ อันจะเปลี่ยนมาใช้เป็นสีเข้มสุดใน palette เลยนะคะเป็นสีน้ำตาลออกแดงๆอิดๆเนาะ เดี๋ยวอันจะใช้เป็น palette นี้นะคะ palette แต่งตาของแบรนด์ เอ แอนด์ เอช ใช้เป็นสีน้ำตาลตรงนี้ คือเอามา drop ความส้มความแดงของมันนิดนึงอะเพราะรู้สึกว่าตอนแรกมันมันติดส้มไปเลยอะ ตรงเปลือกตานะคะเดี๋ยวอันจะใช้เป็นสีทองตรงนี้นะหัวตาถึงกลางตาเนาะ พอลงสีทองไปแล้วตรงนี้มัน drop เดี๋ยวอันจะเพิ่มเป็นสีน้ำตาลเข้มตรงนี้อันจะลงย้ำไปตรงที่มันเป็นหางตาวงแคบๆนิดนึง คล้ายไหมวะ เดี๋ยวลงอายไลเนอร์ก่อนเลยแล้วกันอ่ะอันจะใช้เป็นอายไลเนอร์ของแบรนด์ Brow It นะคะอุ๊ยตัวนี้มันจะเป็นแบบสองฝั่งอะฝั่งหนึ่งเป็นดินสอฝั่งหนึ่งเป็นแบบปากกาเมจิกอะเดี๋ยวอันจะใช้ฝั่งที่มันเป็นเมจิก ลากออกไปตรงๆแต่แบบแอบเฉียงขึ้นนิดนึงนะ ทีเนี้ยอันจะใช้ฝั่งที่เป็นดินสอเออเอามาลงที่แบบ inner liner ใช้อายแชโดว์สีดำอะทับเข้าไปตรงอายไลเนอร์ให้มันดู soft ๆลงอะ ตอนแรกก็ว่าจะแต่งขำๆนะเอาไปเอามาคือแบบว่าน่าจะเครียดมากกว่าเนี่ยตอนนี้มันได้ยังอะเทปตาสองชั้นนะคะแบบตะข่ายเทปตาสองชั้นไปแล้วมันก็จะดูแบบมีความคล้ายมากขึ้นเนาะเดี๋ยวอันอะไปแต่งตาฝั่งนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาทำข้างล่างกันนะคะเพราะว่ามันก็มีรายละเอียดอีกอะแล้วเดี๋ยวทำส่วนที่เหลือกันอีกทีนึงโอเค ดูใกล้เคียงไหมก็เอาเท่าที่ได้แล้วกันเนาะไม่งั้นก็จะเครียดแล้วนะไม่ขำแล้วนะทีนี้ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวอันจะติดขนตาปลอมก่อนดีกว่าเราจะได้รู้เนาะว่าแบบเราจะต้องวาดเส้นอีพวกขนตาปลอมข้างล่างยังไงดีนะจากที่ดูตามรูปใช่ปะก็คือเหมือนจะหางอะยาวๆใช่ไหมตรงส่วนหน้าก็คือไม่ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่อันก็จะใช้เป็นแบบเบอร์ประมาณอย่างนี้ละกันนะ ประมาณอย่างเงี้ยหางยาวๆหน่อยนะคะ ก็ได้อยู่นะว่าไปแต่จริงๆนะ key สำคัญของลุคนี้นะอันว่ามันอยู่ที่สีคอนแทคเลนส์ด้วยใครหาคอนแทคเลนส์ที่มันเป็นแบบสีเทาหรือแบบฟ้าๆที่แบบชัดมากๆอะไรอย่างเงี้ยได้ก็คือมันจะทำให้แบบตาเราลุคเรามันฝรั่งมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ใช้เป็นสีนี้แล้วกันนะ ลงแบบว่าช่วงช่วงหางตรงนี้ ทีเนี้ยปัญหาความยากของเราก็คือมันจะต้องมีการเขียนขนตาล่าง ซึ่งจริงแล้วขนตาล่างอาจจะแบบติดก็ได้นะ แต่ว่าเราไม่มีขนตาล่างเราก็เลยจะต้องวาดเอาเองนะคะ อันก็จะใช้เป็นอายไลเนอร์สีน้ำตาลก่อนละกันเนาะ อันนี้เป็นของ Brow It นะคะ รุ่นที่เป็นปากกาเมจิกแบบนี้ คือมันจะวาดตกๆอ่ะ เออ แค่นี้พอ ทีนี้เดี๋ยวอันจะไปในทำในส่วนของคิ้วนะคะ ซึ่งคิ้วจริงๆแล้วว่ามันก็เหมือนแบบเป็นทรงคิ้วเดิมของเราแค่ว่าเหมือนเติมแบบฝุ่นให้มันเต็มมากขึ้นแค่นั้นเองนะคะ ตัวนี้นะคะของเคสสีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อี เอ็กซ์ สี่ จะเป็นต้องปัดมาสคาร่าป่าวะ นิดนึงละกันค่ะอันนี้เป็นของเคที่ดอรุ่นนี้คือแบบตอนแรกอ่ะอันทำสีผมมาแล้วมันสว่างมากแล้วอันรู้สึกว่าเอออยากได้มาสคาร่าปัดคิ้วที่แบบแค่สีสว่างพอแล้วก็เลยไปซื้ออันนี้มาใช้แบบชั่วคราวอะไรอย่างงี้ใช่ปะปรากฏว่าแม่งโคตรดีแบบขนคิ้วเราจะตั้งแข็งทั้งวันแต่ว่าได้เรื่องของการแบบเปลี่ยนสีคิ้วด้วย ทีนี้ใกล้แล้วทุกคนใกล้จะเสร็จแล้วนะก็เดี๋ยวจะปัดแก้มก่อนละกันมันจะติดเป็นส้มๆอ่ะอันจะใช้เป็น palette นี้นะคะสีส้มๆผสมกัน ก็ลงช่วงหน้าแก้มนะคะใต้ตา อีกหนึ่งจุดที่สำคัญเลยก็คือการสร้างกระนะคะอันจะใช้เป็นเอ่ออันนี้ที่เขียนคิ้วแบบ liquid นะคะของแบรนด์ Browit เหมือนกันอันจะใช้คู่กับแปรงเอออันนี้มันเป็นพู่กันเบอร์ศูนย์นะคะคือปลายมันจะเล็กมากๆแล้วอันก็มาตัดให้มันสั้นลงไปอีกเราต้องลง contour ก่อนสิลง contour ให้เสร็จไปก่อนละกันอันนี้เป็น palette ของแบรนด์ Browit อีกแล้วเฮ้ยใช้แบบเป็น เอฟ ซี แบรนด์นี้อะ แล้วก็ไฮไลท์เนี่ยจะเด่นอีตรงจมูกเนาะอันก็จะใช้ไฮไลท์ใน palette นี้เลยละกัน ลงกะต่อเลยนะคะ กระก็ประมาณนี้พอ เพราะว่าถ้าเยอะไปกว่านี้คือมันอาจจะไม่ดูเป็นกระนะมันดูเป็นฝ้ามากกว่าเนาะอันคิดว่าสีที่มันน่าจะใกล้เคียงมากที่สุดที่อันมีนะก็จะเป็นตัวนี้นะคะของศรีจันทร์ชื่อสี Deep Sleep นะคะสีมันก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ย ทาให้มันเกินเกินปากจริงอันนี้นึงให้มันดูแบบปากอวบอิ่มเนาะ เสร็จแล้วไหมเนาะน่าจะเสร็จแล้วนะเดี๋ยวอันแบบไปทำผมให้มันดูดีกว่านี้นิดนึงนะคะ ก็พยายามทำให้มันดูคล้ายมากที่สุดนะคะ ก็ได้เป็นประมาณนี้นะคะ ก็คิดว่าสวยอยู่นะ ก็เป็นว่ามาแต่งหน้าให้ดูกันแบบแก้เบื่อเหงาเหงาขำๆอะไรอย่างงี้ จริงๆไม่ได้ขำเลยตอนแต่งคือแบบเครียดมากอีดอกทำไมมันไม่เหมือนสักทีวะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครชอบคลิปนี้ลุคนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้อันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย